เอาพี่น้องคิดว่าที่เห็นอยู่ต่อหน้าในขณะนี้ พี่น้องคิดว่าแม่นหมากอิหยังนี่ แม่นหมากอิหยังนี่ พี่น้องคิดว่าจั่งใดนี่ คิดว่าเป็นลูกอะไรเป็นผลของอะไร ที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะก็คือบักทันหรือว่าพุทรานั่นเองนะ พันธุ์หยังจำบ่ได้ แต่ว่าโลหนึ่งก็ประมาณโลละสองร้อยนะ โลละสองร้อยบาทประมาณนี้แหละ ไปซื้อมาเนาะ อ่า ขนาดเท่าๆอ่ากำปั้นพู้นแหล้ว ใหญ่เติบอยู่เด้นี่ เห็นบ่นี่ นะเป็นอ่าฝรั่งอ่าน่าจะเป็นสายพันธุ์ไอ้สายพันธุ์ใหม่ๆที่อ่าน่าจะเพิ่งมีเข้ามาในท้องตลาดของเราแต่ว่าชื่อเสียงอาจจะบ่โด่งดังเพราะว่าพุทราหรือว่าอ่าบักทันในบ้านเราในขณะนี้นะก็มีหลายหลากหลายสายพันธุ์มากเลย แบบเป็นสีก็มีแบบเป็นเขียวแบบนี้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์เช่นเดียวกันนะพี่น้อง อันนี้บักสีดาที่เห็นอยู่ในขณะนี้อ๋อบ่แม่นบักสีดาเห็นบ่ล่ะเว้าผิดล่ะอ่าพุทราหรือว่าบักทันนะที่เห็นอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งนะเดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งนะว่าอ่าหน้าตาข้างในเปลือกหนาบ่แล้วก็จะพูดถึงรสชาตินะว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงเนาะที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นี่ก็คือเราใช้ช้อนนะแงะแกะออกมาแล้ว เนื้อของพุทราที่เห็นอยู่ในขณะนี้เนื้อขาวจูนพูนแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่างที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนั่นแหละเนื้อแน่นนะเนื้อแน่นเนื้อหนามากๆเลยนะเบิ่งจากอ่าดูจากเปลือกที่เราเอาช้อนตักหรือว่าตัดออกไปนะอ่าเนื้อตรงนี้ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้บอกได้เลยว่าฉ่ำน้ำมากๆเลยฉ่ำน้ำมากๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี เห็นปะอ่ามันฉ่ำน้ำมากๆเลยนะอ่าเนื้อหนา เปลือกบาง เปลือกนี่บ่แข็งนะเปลือกบ่แข็งนะเปลือกไม่แข็งมากนะเอาเล็บจิกได้เลยเนี่ยเห็นไหมเอาเล็บจิกเลยเนี่ยเห็นไหมเอาเล็บจิกมันก็จะเป็นรอยเลยอ่านะเดี๋ยวจะมาลองทำการชิมรสชาติให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเล่าเป็นประสบการณ์ให้ฟังเด้ออ่าตัวนี้จะมีรสชาติหวาน หวานไม่มีฝาดไม่มีเฟื่อนนะหวาน หวานเน้นๆเลย เนื้อกรอบมากๆ แล้วก็เหมือนกับว่าฉ่ำน้ำมากๆเลยก็เบื้องแล้วก็ฉ่ำน้ำแหละพี่น้อง เอฟ ซี เห็นปะอ่าความหนาของเนื้อก็จะอยู่ประมาณนี้นะอย่างที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนั่นแหละนะนี่เห็นปะฉ่ำน้ำมากๆเลยอ่าตรงนี้ก็ตามนี้เลยนะอ่าเดี๋ยวเราจะทดลองนำมาจิ้มแจ่วดูเราทำน้ำพริกแจ่วมาอ่าตรงนี้พี่น้อง เอฟ ซี ที่คิดว่าจะเป็นจังไดหวานมาบวกเผ็ดมาบวกพริกเกลือเนาะอ่าเดี๋ยวจะชิมรสชาติให้เบิ่งเนาะ เออมันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งเนาะเพราะว่ามันมาตัดกันกับเกลือก็อร่อยอร่อยไปอีก ในรูปแบบหนึ่ง กิน ว่าง่ายๆว่าสามารถกินสดก็ได้ กินสดๆเลยได้หรือว่าจะเอาไป จิ้มพริกเกลือก็กินได้เหมือนกัน แต่ว่ากินสดๆกะก็อย่างว่าเดี๋ยวบางท่านก็ชอบกินสดเนาะบางท่านก็ชอบไปจิ้มน้ำพริกเกลืออย่างที่ได้เห็นเนาะ เอานะก็ถือว่าอร่อยอร่อยนะโลละสองร้อยสมราคาเขาอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งแล้วคือยังมันมีสองสายพันธุ์เนี่ย สีมันไม่เหมือนกันลูกมันไม่เหมือนกันนะเนี่ย ลูกไม่เหมือนกันหรือว่า ลูกเล็กกับลูกใหญ่หรือเปล่า นะอืม อ่ะนะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาคลิปนี้รีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ